สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ ผมปาล์ม3บาท5บาท วันนี้จะมาวิเคราะห์ก่อนเกมฟุตบอลยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในนัดที่ 2 ของเชลซีครับ มีโปรแกรมเปิดบ้านสแตมฟอร์ดบริดจ์พบกับทาง Red Bull ซัลซ์บวร์กนะครับ ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะฮะว่าโปรแกรมฟุตบอลยุโรปของเชลซีลงเล่นกันตามปกตินะครับ จะเตะกันในค่ำคืนวันพุธเวลาตี 2นะครับนัดนี้มีความสำคัญมากๆ เพราะว่านัดแรกเนี่ยเชลซีบุกไปแพ้ดินาโมซาเกร็บนัดนี้ถ้าน็อกแพ้คาบ้านมีโอกาสตกรอบสูงเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญจะเป็นเกมแรกในการคุมทัพของแกรมพอตเตอร์กุนซือใหม่ด้วยนะครับ ซึ่งก่อนที่จะไปติดตามความพร้อมของเชลซีการแถลงข่าวล่าสุดของพอตเตอร์เป็นอย่างไรกันบ้าง รวมไปถึง line up ที่คาดว่าจะลงสนามนะครับ ขออนุญาตขอบคุณผู้สนับสนุนอย่าง Suzuki Power You Up แรงสุดขีดสปีดเร้าใจนะครับ แนะนำ Suzuki XL7 ครับ รถยนต์ในรูปแบบของครอบครัว ลองไปสัมผัสกันได้ครับที่โชว์รูมทั่วประเทศนะครับ หรือว่าคลิกไปได้ที่เว็บไซต์ www.suzuki.co.th นะครับ แล้วก็ขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดา สิงห์ยูสุเลมอนโซดา แล้วก็ล่าสุดครับแดงเลมอนโซดานะครับ มีจำหน่ายที่ 7-Eleven นะครับ ก็สภาพความพร้อมของทางเชลซีนะครับ ก่อนลงเล่นในเกมนี้แกรมพอตเตอร์ให้สัมภาษณ์ค่อนข้างจะหลายเรื่องเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าประเด็นหลักที่เกี่ยวกับเกมนี้ก็คือ ทางด้านเชลซีจะไม่มีเอดูอาร์เมนดี้ที่มีอาการบาดเจ็บรวมไปถึง ทางด้านของเอ็นโกโลกองเต้ที่เจ็บนะครับ เพราะฉะนั้น 2 คนนี้จะลงสนามไม่ได้แน่ ๆ ในเกมที่เจอกับซัลซ์บวร์กนะครับ ที่เหลือเนี่ยก็ดูแล้วน่าจะพร้อมลงเล่นกันหมดนะครับ ปัญหาอยู่ที่เชลซีจะจัดทัพใครลงสนามนะฮะแต่ว่าจากการคาดการณ์เนี่ยผมอิงจากทั้ง 2 เว็บก็คือทางฝั่งของ SofaScore กับทาง WhoScored นะครับ ซึ่งขออนุญาตไปทาง SofaScore ก่อนนะครับ เพราะว่าดูมีความเป็นไปได้มากที่สุดนะครับ เมื่อเมนดี้เจ็บประตูก็น่าจะเป็นเกป้าลิซาบาลาก้านะครับ เกมรับหลัง 3 คนน่าจะเป็นชุดนี้เหมือนเดิมครับ คาริดูคูลิบาลี เตียโกซิลวา แล้วก็เวสลีย์โฟฟาน่า ขณะที่กลางเนี่ยน่าจะเป็นมัตเตโอโควาซิชเล่นกับจอร์จินโย วิงซ้ายเนี่ยนะฮะน่าจะได้เป็นลูกรักแล้วล่ะสำหรับทางด้านของมาร์คคูคูเรียก็น่าจะสตาร์ตตัวจริง ขณะที่วิงขวาเป็นริสเจมนะครับ แล้วก็แนวรุกเนี่ยจะเป็นราฮิมสเตอร์ลิงคายฮาเวสแล้วก็เมสันเมาส์นะครับ ขณะที่ทางฝั่งของ WhoScored เนี่ย จัดทัพแปลกๆครับหลัง 3 เนี่ยเหมือนกันก็คือเตียโกซิวาคูลิบารีแล้วก็โฟฟาน่าแต่ว่าใน WhoScored เนี่ยมันไม่ได้อัปเดตนะครับ ประตูยังเป็นเมนดี้อยู่เลยแต่ว่าเมนดี้เล่นไม่ได้ กลางเนี่ยเขาจัดเมาส์จอร์จินโยแล้วก็ซากาเรีย ซึ่งผมมองว่าไม่น่าใช่ครับ ผมว่าเดนิสซากาเรียไม่น่าลงสนาม แล้วก็ไม่น่าจะพร้อมขนาดนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นไม่น่าเล่น แต่ว่าความน่าสนใจคือผมมองอาจจะคล้ายๆกับทาง WhoScored ในแนวรุกครับ ผมว่ามีโอกาสที่จะเห็นราฮิมสเตอร์ลิงสตาร์ทกับเปียร์เอเมริกโอบาเมยองก็เป็นไปได้นะครับ ก็อยู่ที่ว่าจะเป็น 3-5-2 หรือว่าแผนจะออกมาเป็น 3-4-3 นะครับอยู่ที่ว่าจะเป็นแบบไหนถ้าเป็น 3-4-3 แนวรุกจะเป็นสเตอร์ลิงฮาเวตส์แล้วก็เมสันเมาส์แต่ถ้าเป็นอย่างที่ผมบอกแบบแรกเนี่ยก็มีโอกาสเห็นโอบาเมยองจะเล่นกับทางราฮีมสเตอร์ลิงนะครับซึ่ง แม่จริงๆเดาใจยากนะครับว่าแกรมพอตเตอร์จะจัดแบบไหนแต่แน่ๆคือหลัง 3 แน่แล้วก็ตัวบนเนี่ยผมเชื่อว่าเมสันเมาส์กับราฮีมสเตอร์ลิงมีโอกาสที่จะได้เล่นอยู่ที่อีกตัวหนึ่งเนี่ยนะจะเป็นโอบาเมยองนะครับหรือว่าจะเป็นไคฮาวเวสเท่านั้นเองที่เหลือผมว่าน่าจะเป็นชุดนี้กลางมัตโตโคซิชกับจอร์จินโญ่น่าจะได้เล่นผมไม่เชื่อว่า ทางด้านของเดนิส ซากาเรียจะพร้อมลงสนามนะครับขณะที่ทางฝั่งของซัลซ์บวร์กนะครับก็ต้องบอกว่าผลงานโดยรวมในแชมเปี้ยนส์ลีกใช้ได้นะครับหลังจากที่เล่นในบ้านเสมอมิลานจริงๆในลีกเนี่ยพวกเขาก็แข็งแกร่งมากๆนะครับ 6-7 นัดหลังสุดพวกเขาชนะรวดเลยครับเขาเป็นเต้ยในลีกของออสเตรียนะครับตอนนี้ก็เป็นจ่าฝูงนะนำ LASK ลินอยู่หลายคะแนนเหมือนกันรู้สึกจะ3คะแนนนะครับสภาพทีมเนี่ยนะครับตัวเจ็บเพียบเลยครับแม็กซิมิเลียนโวเบอร์ลูก้าซูซิชนะฮะโอ้เยอะแยะเจ็บเป็น10เลยครับเซกูโกเอต้านี่คือมีข่าวกับทีมดังเหมือนกันนะไบรอันโอคอนะครับอูมาเดียคีเต้นะฮะโอ้เยอะแยะมากมายแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยทางฝั่งของ ทีมซัลซ์บวร์กเนี่ยหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยกลัวที่เบนจามินเซสโก้หรือเปล่าผมเข้าไปดูข้อมูลเนี่ยช่วงหลังเบนจามินเซสโก้เนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นตัวสำรองของโนอาโอกาฟอร์นะครับเพราะว่าโอกาฟอร์เนี่ยฟอร์มดีมากๆก็จากการคาดการณ์เนี่ยผมเชื่อว่าตัวที่เราคุ้นๆหน่อยก็คือทางฟิลิปโคนนะครับผู้รักษาประตูแล้วก็ตัวอันตรายที่สุดก็คือด้านหน้าตัวคู่ก็คือเฟอร์นันโดครับที่เล่นกับโนอาโอกาฟอร์ที่เหลือเนี่ยเอาจริงนะแทบจะไม่คุ้นเลยแต่ว่าจุดเด่นของซัลซ์บวร์กก็คือเรื่องของทีมเวิร์กและผมเชื่อว่าถ้าเชลซีจะโดนเจาะนะครับผมกังวลกับ ฟอร์มมันร้อนแรงของโนอาโอกาฟอร์ซึ่งปีนี้เนี่ยผลงาน ดีมากๆนะครับสำหรับทางโอกาฟอร์ศูนย์หน้าชาวสวิสนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเด่นกว่าเซสโก้คือเอางี้ถ้าเฟอร์นันโดกองหน้าวัย23 ปีอ่ะตอนนี้8นัดยิงไป4ลูกเนี่ยเล่นไม่ได้หรือโอกาฟอร์8นัด5ลูกตอนนี้ไม่ยิงเนี่ยก็จะเป็นเบนจามินเซสโก้ที่เป็นตัวสำรองจะลงมาเล่นแทนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้อันตรายมากเฟอร์นันโด23โอกาฟอร์22เพราะฉะนั้นต้องระวังในเรื่องของความเร็วนะครับส่วนทัศนะในเกมนี้เนี่ยผมว่า บรรยากาศในห้องแต่งตัวของเชลซีน่าจะดู fresh ขึ้นแล้วก็ผมว่านักเตะจากบทสัมภาษณ์ของจอร์จินโญ่ที่มาสัมภาษณ์ก็ดูเหมือนแบบนักเตะก็ตั้งใจที่จะเล่นแล้วก็ อาจจะอะไรโทมัสทูเคิลก็จริงครับแต่ก็ยังพูดว่าได้เจอความท้าทายใหม่ๆผมว่าอยู่ที่แกรมพอตเตอร์แล้วครับว่าจะสามารถจัดสรรผู้เล่นได้ดีขนาดไหนในช่วงเวลาที่เขามาทำเชลซี เพียงแค่ไม่กี่วันนะครับผมว่าเกมนี้แฟนเชลซีอย่าเพิ่งไปหวังกับการที่จะต้องยิงถล่มทลายนะฮะผมหวังว่าทีมจะสามารถเล่นกันเป็นทีมเวิร์กแล้วก็เอาตัวรอดไปก่อนผมใช้คำนี้ครับแล้วมันก็จำเป็นด้วยที่เชลซีต้องมี3คะแนนครับตัวอันตรายของซัลซ์บวร์กมีตัวเดียวครับคือโนอาโอกาฟอร์อาจจะมี แฟร์นันโดอีกตัวหนึ่งที่อันตรายแต่ว่าผมเชื่อว่าเชลซีในยุคของแกรมพอตเตอร์เนี่ยน่าจะมาเน้นเกมรุกในวิงแบ็กนะครับจับตาดูมาร์คุคูเรย่ากับริสเจมน่าจะมีบทบาทที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็ปัญหาของเชลซีกับการเล่นลูก set piece ไม่รู้ว่าสุดท้ายแกรมพอตเตอร์จะสามารถแก้ได้เลยหรือเปล่าแต่ผมว่าน่าจะยังไม่ได้ครับคงต้องใช้เวลาพอสมควรแล้วก็ตัวแนวรุกครับจะออกมาเป็นหน้า 3 อย่างฮาวเวิร์ดสเตอร์ลิงนะครับแล้วก็เมาส์หรือจะเป็น ทางด้านของสเตอร์ลิงที่จะจับคู่กับทางด้านของโอบาเมยองก็จับตาดูแล้วกันฮะผมอยากเห็นทีมที่เล่นแล้วมันดูมีมิติหรือว่าเล่นแล้วมันดูมีลุ้นอะบอลมันมีทรงเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมหวังมากๆแต่ผมขออย่างน้อยก็ถ้าเก็บ3คะแนนได้มันก็จะทำให้เรามีสถานการณ์ที่ง่ายขึ้นเพราะอย่าลืมครับการไปเยือนซัลซ์บวร์กที่ออสเตรียก็ไม่ใช่เกมง่ายนะครับคู่นี้เนี่ยผมเลยมองว่าอาจจะเป็นเกมที่ค่อนข้างกระท่อนกระแท่นหน่อยนะครับแต่ด้วยฝีมือของแกรมพอตเตอร์ที่ผมเชื่อว่าก็น่าจะเชื่อถือได้พอสมควรแล้วก็ในทีมเราอ่ะมันมีนักเตะอังกฤษเยอะครับผมว่ารีสเจมส์เมสันเมาส์ราฮิมเซอร์ลิงพวกนี้น่าจะอยากทำงานกับทางแกรมพอตเตอร์แล้วก็บรรยากาศในทีมน่าจะทำให้เชลซีอาจจะผ่านทางซัลซ์บวร์กได้แต่ผมใช้คำนี้นะฮะคือจับไม่ใช่เกมง่ายนะครับเดี๋ยวต้องดูว่าสุดท้ายซัลซ์บวร์กที่เป็นบอล speed บอลที่แนวรุกมีความเร็วเนี่ยจะเจอกับเชลซีแล้วคือถ้าเขามาเล่นแล้วเขาเล่นแบบกลัวเนี่ยเชลซีก็มีโอกาสผมว่าแกรมพอตเตอร์น่าจะปล่อยให้บรรดานักเตะเชลซีเล่นกันแบบตามทรงที่ตัวเองเคยมีมาก่อนนะครับคืออาจจะยังไม่ได้ใส่แท็กติกอะไรมากมายเพราะว่าเพิ่งมาใหม่ด้วยที่เหลือเนี่ยผมบอกเลยว่าบอลเราก็คงจะไม่ได้เห็นการสวยงาม แบบโอ้โหแบบที่ทำกับไบรตันนะครับเพราะว่าเขาเพิ่งมาเพราะฉะนั้นเอาตัวรอดไปก่อนครับเกมนี้ผมว่าเชลซีน่าจะเฉือนได้มองไปที่1-0แล้วก็หวังจะลุ้นเม็ดที่2นะการได้เปรียบจากการเล่นในบ้านผมเชื่อว่าน่าจะทำให้เชลซีเก็บ3คะแนนได้นะครับเพื่อนๆมองเกมนี้ว่าอย่างไรกันบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลยแกรมพอตเตอร์กับนัดแรกในการคุมเชลซีจะประสบความสำเร็จหรือเปล่าคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับแฟนสิงห์บลูฟังทางนี้ปาล์ม3บาท5บาทจะพาคุณไปชมเกมบิ๊กแมตช์ Premier League 2 นัดบุกเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์และเปิดบ้านพบแมนเชสเตอร์ซิตี้พร้อมฉลองปีใหม่สุด exclusive ที่กรุงลอนดอนในราคาพิเศษเพียง 145,000 บาทใครสนใจติดต่อได้ที่ 065-158-5165 หรือ Line Y1Y111 งานนี้รับรองสนุกเร้าใจอย่างแน่นอน